สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่าง เอ็ม Channel นะครับ วันนี้เรามีคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับ เนื่องด้วย หลายคนถามเข้ามาว่าไอ้พวก swap swap มันทำยังไงนะครับทำไมดอกเบี้ยมันสูงยังเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะเอ่อต้องบอกก่อนว่า Bitcoin มัน มันเหมือนจะเป็นเทรนขาลงอะนะ ก็ไม่รู้มันจะลงหรือมันจะขึ้นอะนะ แต่ว่าพอ จับเทรนแล้วรู้สึกว่ามันจะกลับมาเป็นขาลงนะ ก็หลายคนก็เลย เอาง่ายๆว่าหลายคนก็ขายแล้วก็ <laughs> มาถือพวก stable กันนะครับ มันก็เลยเกิดคำถามในกลุ่มว่าอ่ะแล้วจะเอา stable เนี่ย ไอ้พวก stable coin เอาไปทำอะไรดีนะครับ นะครับ หลายคนก็คันมือนะ อยากไปเทรดนู่นเทรดนี่ อันนี้ก็ไม่บังคับนะ ท่านก็ไปเทรด เหรียญนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เล่นสั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าคลิปนี้มันก็จะมีโหมดโหมดหนึ่งของ Binance นะครับ ที่ มันเป็นเขาเรียกว่า Binance Liquid Swap นะครับ นะครับ ก็มันก็จะให้เปอร์เซ็นต์รายปีคุณนะ ว่าคู่เหรียญนี้กี่เปอร์เซ็นต์ คู่เหรียญนั้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย มันจะมีคู่ของมันอะนะ ในการในการเอามาฝากนะ เรียกง่ายๆเหมือนฝากกินดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่าดอกเบี้ยไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันจะเป็นรายปี แล้วก็มันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงอ่ะนะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยโอ้โหเปอร์เซ็นต์ก็ เยอะนะ สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ต่อปีนะ เยอะนะ ถ้าคุณมีเงินอยู่ในธนาคาร <laughs> คุณก็จะรู้ว่า เอ่อ ธนาคารไทยเราเนี่ยมันก็ อืม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าดอกเบี้ยมันเท่าไหร่นะ อาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้มั้ง <laughs> นะครับ ดูสิ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันแล้ว แล้วแต่คู่นะ แล้วแต่คู่ที่เราจับนะครับ แนะนำว่าใครที่ถือ stable coin อย่างแอดตอนเนี้ย แอดก็ อืม เอามา เนี่ย ถือ ยู เอส ดี ที อยู่ส่วนหนึ่งนะ ก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีนะ ก็มาเจอไอ้นี่แหละ ไอ้ swap นี่แหละของ Binance เนี่ยนะครับ มันก็เลยเกิดคำถามในหัวว่า เฮ้ย แล้วมันให้เปอร์เซ็นต์เราเยอะขนาดนี้ แล้วมันเอาตังค์ตรงไหนมาจ่ายกูวะเนี่ย นะ มันเอาตังค์ตรงไหนมาจ่ายเราวะเนี่ย นะครับ ก็เลย อืม ไปหาข้อมูลมานิดนึง ก็เลยเจอตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาที่ Binance นะครับ มันจะมีคำว่า Finance นะครับ ลงมาด้านล่างสุดจะมีคำว่า Liquid Swap นะครับ นะครับ ข้างบนนะครับ มันจะมีคำว่า Crypto Loan กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย คืออะไร อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยนะครับ มือใหม่ก็จะงงๆกันนิดนึงนะครับ ไม่ต้องมือใหม่หรอก มือเก่าก็งงนะ มือเก่าก็ <laughs> คืออะไรยังไม่เคยใช้กันเลยนะครับ ก็ไปหาข้อมูลมาได้ความว่า อ๋อ ไอ้ Crypto Loan เนี่ย มันก็เหมือน Binance เนี่ยนะครับ ปล่อยให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ย หรือนักลงทุนมือ เอ่อ คนที่เขาอยากกู้อ่ะ เพื่อเอาเงินไปทำอะไรสักอย่างเนี่ย สมมติว่าในพอร์ตของ ของคุณมี บี ดี ซี อยู่สักหนึ่งเหรียญอะไรเงี้ยครับ นะครับ แล้วแม่งติดดอยอยู่นะ มันติดดอยอยู่ ราคามันลงอ่ะ ทำไงอ่ะ คุณก็สามารถเอา บี ดี ซี ในพอร์ตของคุณเนี่ย มา มาเป็นเขาเรียกว่าหลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้นะครับ คุณสมมติมีหนึ่งเหรียญใช่ไหม ก็กรอกไปปั๊บนะครับ มันก็จะสามารถให้คุณกู้เนี่ยพวกเหรียญอื่นได้นะครับ อย่างบางคนเนี่ยเขาอยากได้ ยู เอส ดี ที นะครับ เอาไปเทรดหรือเอาไปทำอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ย เนี่ย บี ยู เอส ดี อะไรพวกเนี้ยนะครับ คุณก็จะสามารถเอา บี ดี ซี คุณเนี่ยมาค้ำ แล้วก็กู้เหรียญอื่นได้นะครับ ทีเนี้ยถามว่า มันกู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันกู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ มันกู้ได้แค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ สมมติล้านหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะ หกแสนห้า อะไรแบบประมาณเนี้ยนะครับ แล้วมันก็จะมีเทอมที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ เทอมสั้นๆนะครับ แล้วดูเปอร์เซ็นต์นะ เปอร์เซ็นต์ที่ ที่กู้นะฮะ สิบแปดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือคำตอบว่า Binance มันเอา เอาเงินตรงไหนมาจ่ายนะครับ ก็เอาเงินจากตรงนี้แหละที่ปล่อยกู้ให้นักลงทุนรายย่อยนี่แหละมาจ่ายนะครับ นะครับ อ่ะ คงจะเคลียร์เนาะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาหน้า Liquid Swap เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ นะครับ รายได้อีกรายได้อีกรายได้อีกส่วนหนึ่งอ่ะของของของโหมดนี้นะครับ มันมาจากการที่ บางคนเขาเอาตรงเนี้ยเอาเหรียญเนี่ยมา swap เป็นเหรียญอื่นนะครับ เนี่ยมันมีเหรียญให้เลือกเลือกอยู่นะ ว่ามีเหรียญอะไรบ้างเนี่ยครับ นะครับ สมมติว่าวันนี้แอดถือเอ่อ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วบอกว่า ไม่อยากถือ ยู เอส ดี ที เลยอะนะ มันมีข่าวไม่ดี โดนฟงโดนฟ้องอะไรสักอย่างนะครับ อยากเปลี่ยนมาถือ บี ยู เอส ดี เนี่ย เราก็สามารถมาเปลี่ยนได้ เราก็เอา ยู เอส ดี ที ที่เรามีในพอร์ตนะครับ เนี่ยมาเปลี่ยนได้ แล้วกดที่คำว่า max ก็คือทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าเนี่ยถ้าถ้าคุณ sell ยู เอส ดี ที นะ แล้วคุณแลกมาเป็น บี ยู เอส ดี ของ Binance เนี่ย ก็คือเป็นการ buy นะครับ คุณก็จะได้เท่านี้เหรียญ ค่าธรรมเนียมค่า fee ก็ หนึ่งจุดหนึ่งหกสี่สี่ เหรียญอะไรเงี้ยครับ มันก็จะตาม rate ของมันนะนะ ตามจำนวนเหรียญนะครับ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรียกแลกให้ดูเลยนะครับ ก็กด swap ไป อ่ะ คุณก็จะได้มาแล้วเห็นไหม นะ แล้วก็กลับ อ่ะ เนี่ยได้แล้วนะครับ คุณก็จะได้เหรียญ บี ยู เอส ดี ออกมานะครับ เท่านี้เหรียญนะครับ ก็คือแลกแลกเปลี่ยนกันนะครับ นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการ ยู เอส ดี ที อาจจะต้องการ บี ยู เอส ดี ไปทำอย่างอื่นนะครับ นะครับ ไปฟาร์มหรือไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ มันมีหลากหลายโหมดมากนะ เพราะว่าแต่ละท่านก็ใช้ประโยชน์จากแต่ละเหรียญไม่ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับ เนี่ยคุณก็เข้ามาฝากได้นะครับ สมมติว่ามี บี ยู เอส ดี ใช่ไหม แล้ว เราต้องการฝากคู่ บี ยู เอส ดี กับ ได นะครับ ดี เอ ไอ นะครับ นะครับ ผมก็กดเลือกได้ว่าจะฝากทั้งสองเหรียญเลยไหม หรือจะฝากแค่ บี ยู เอส ดี นะครับ เนี่ยมันก็กดได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดว่าเนี่ยค่าฟรีในการฝากต่อครั้งก็คือ ศูนย์จุดสอง บี ยู เอส ดี ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณ หก บาทเองนะครับ ถือว่าไม่แพงนะ แล้วคุณก็จะได้เปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นบอก แต่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มัน มัน มันก็ไม่ได้ว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะ มันอาจจะลงไป สิบสอง สิบเอ็ด ก็ได้กันแล้วแต่ช่วงว่าผลประกอบการในการให้กู้ของเขาอะไรพวกเนี้ย นะครับ ว่ามันได้เยอะได้น้อยเท่าไหร่ มันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ มันก็ดีกว่า <laughs> ดีกว่าเอาเงินไปอยู่ในธนาคารอะนะ ส่วนหนึ่งอะนะครับ อันนี้ อันนี้เท่าที่คิดนะครับ ก็แบ่งมาสักส่วนหนึ่งก็ได้ของพอร์ตนะครับ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ เอามาฝากกินดอกนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์ได้ดอกเบี้ยรายปีเนี่ยมันก็ดีนะ แล้วคุณก็กด add เข้าไปแค่นั้นเอง นะครับ กด add เข้าไปแค่นั้นเอง ก็จะเสร็จขั้นตอนของการฝากแล้ว คุณก็จะได้ดอกเบี้ยรายวันนะครับ ทีนี้เนี่ยถามว่ามันก็จะมีคำถามว่า เอ้า แล้วฝากเข้าไปแล้วมันจะถอนได้ไหม คุณน่ะมากดที่คำว่า redeem ตรงนี้นะครับ นะครับ คุณก็ถอนออกได้นะ เนี่ย มีเหรียญอยู่เท่าไหร่ก็ถอนออกได้เนี่ย อย่างของแอดเนี่ยมีเท่าไหร่เนี่ย หกสิบเก้าจุดแปด อะไรไม่รู้เหรียญนะครับ ครับเนี่ย คุณก็กด redeem ได้ว่าจะ redeem เหรียญไหนนะครับ เนี่ย redeem ก็คือเอาออกมานะครับ จะ redeem ออกมาเป็นเหรียญไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะ เนี่ย ได้หมดเลย สมมุติคุณต้องการใช้ บี ยู เอส ดี นะครับ คุณก็กด บี ยู redeem บี ยู เอส ดี นะครับ แล้วกด กดนะครับ แล้วก็มันก็จะออกมาแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ สำหรับคนที่ช่วงนี้ถือเงินสดนะครับ ถือ stable นะครับ แล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีนะครับ ก็โหมดนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์รายปีก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ก็ลองเอามาฝากกันดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ครับ สำหรับสมาชิกหลายๆท่านนะ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ